วันนี้เจออาจารย์บุญล้อมนะคะ งาน Bike for Earth ค่ะอาจารย์ค่ะอยากถามวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ค่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็เรา จะมีวิธีการรักษาโลกอย่างไรบ้าง
นะครับวัตถุประสงค์ของการจัดงาน Bike for Earth เนี่ยก็คือว่าเราจะรณรงค์ลดโลกเดือด โดย กสิกรรมธรรมชาติเราเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างป่า3อย่างประโยชน์4อย่างไม้5ระดับ เพื่อให้หนึ่งก็คือเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีกินมีของกิน ในพื้นที่ แต่ว่าก็ต่อเนื่องมาด้วยก็คือว่าเมื่อเราสร้างไม้พวกนี้เป็นไม้กินไม้อยู่พวกนี้มันก็จะทำให้เกิดอากาศที่ร่มเย็นเพราะณปัจจุบันเนี่ยนะครับเนาะเราเนี่ย ทำลายป่ากันมากแล้วก็ทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยมันเดือดมันร้อนเกิดขึ้น พวกเรานั่นแหละ พลังคนน้อยๆพลังของการที่จะต้องเข้ามาร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อจะรักษาธรรมชาติให้มันยั่งยืน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นปีนี้เป็นปีมหามงคลนะครับเนาะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบรอบ6นะครับเนาะ6รอบนะครับเนาะก็72พรรษา เราก็เลยทำความดีถวายพระองค์ท่านโดยใช้พลัง <coughs> เราเรียกว่า ปฏิบัติบูชา เราลงปฏิบัติบูชาด้วยมือของเราเนาะเราจะใช้พลังเล็กๆมาร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อสร้างโลกให้เกิดความยั่งยืนครับ
คุณครูค่ะอยากจะให้คุณครู พูดถึงแรงกระเพื่อมของการปั่นจักรยานคุณครูเริ่มตั้งแต่ครั้งแรก ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ครับ ก็คือผมเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นก็คือเป็นโครงการพลังคนสร้างสรรค์โลกรวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินเนาะเราเริ่มต้นจากการที่ ปั่นไปแล้วก็หนึ่งมีการเรื่องของประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจและเข้าถึงเรื่องของการ สร้างโลกให้เกิดความยั่งยืน เรื่องของทั้งอาหารแล้วก็ สิ่งแวดล้อม อันนั้นก็คือ 12 ปีที่แล้วนะครับณปัจจุบันเราก็ยังรณรงค์อยู่รณรงค์ให้เกิดพลังให้คนเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วสร้างพลังให้เกิดขึ้นนะครับเนาะเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ทั้งขยะเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยการที่คนเราเนี่ย ไม่ได้มีจิตสำนึกเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อรักษาแล้วทำให้โลกเนี่ย ดียิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ